อาหารเช้านี้ที่เอิอปา นั่น เอาซะแล้วคั่วซะแล้ว มันคือเมนูอะไรพี่
ข้าวผัดเอิอปา
ฮะ
ข้าวผัดเอิอปา
แล้วใครผัด
อ่ะ
ฮะ
เออปลา ผม
อันนี้เออปลาเหรอ
อ่ะครับ
เออใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เออบอลเหรอ
เออ
เออ โอ้ เราบอกข้าวผัดเออปลา
โอ้โห
แต่คนทำคือเออบอล นะ
มันเป็น
มันเป็นอะไร
มันต้องให้เขาได้ชิมข้าวผัด
หืม ของเราบ้าง
ใช่
อืม หลังจากที่ผัดไปแล้วเผาหนึ่งขี้แตกขี้แตนใช่ไหม
อ่า กินน้อยเป็นยาระบายกินมากๆเป็นยาถ่าย
เออ ฮะ <laughs> อย่างนั้น
ใช่
เป็นซะงั้นเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาชิมกัน นะครับแล้วตอนนี้คั่วอะไรอยู่อ่ะโคกๆนะ หืม หืมคั่วอะไรอยู่
ชิ้นหมูป่าลมควัน
หมู <laughs> เอามาจากไหนหมูป่าลงควันเนี่ย
นี่
เออ เอาเอาในนี้เลยเหรอ
นี่ ใช่
พูดเป็นเล่น
โอ้วัตถุดิบบ้านๆเลย
โอ้
แป๊บคั่วไป
หมูป่าลมควัน
แป๊บข้าวอยู่ไหน
เออ เอาข้าวอยู่ไหน นู่นไงด้านหลังพี่อ่ะหยิบมา
อ๋อ เดี๋ยวขอข้าวหน่อยครับ
อืม แหมพะล่อหมูป่าลมควัน
อ่า
แหม
คั่วไปแป๊บคั่วไป
อ้าวแล้วตกลงใครทำ ตกลงใครทำแปะขั้วไปเนี่ยตกลงใครทำ
โอ้โหมัน ไม่ต้องถึงมือผมมั้ง
ฮะ อย่างนั้นเหรอ แหม
ไม่ต้องถึงมือผมมั้ง
อันนี้อะไรพริกไทย เฮ้ย น้ำตาล ผงชูรส
อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างเอ้ยโอ้โหหกเลยอันนี้เกลือพี่
โอ้โห
เห็นเห็นเลย นี่ <laughs> ฮะ อ่านั่นแหละพริกไทยดูดิดมดิบูดยัง
เออพริกไทยไม่
เออ
โอ้โหขาดพริกไทย
เออนั่นไงพริกไทยอ่ะ
ขาดพริกไทย
ดมดูดิบูดหรือยัง อ่าเออ
ไหนไม่เป็นไรหอมๆหน่อย
หอมหอมหน่อยใช่ไหม อืมหอมหอมหน่อย
ไปตั้งเลยตั้งเลย
อ่าหอมหอมหน่อย
เยอะป่ะ ฮะ
อืมหอมหอมหน่อยหอมหอมหน่อย อืม วันนี้ให้ให้เออปา ชิมฝีมือของเออแป๊กกับเออบอลนะครับ เนี่ยไข่ลงไข่ลง โอ้โหเป็นไง หอมไปยังนู่นสามเขาเลย นะ สามเขาก็ยังได้กิน
ต้องใช้ไข่แปดฟอง
<laughs> แปดต้องต้องเลขแปดด้วยป่ะ ไข่แปด
แต่เขาคงไม่มีพริกไทยนะ
ฮะ
เขาคงไม่มีพริกไทยนะ
อ้าวอยู่นี่เออปลาพี่ถ้ามีก็พริกเออปลาเลยพี่
ไม่มีนะ
เออไม่มีหรอกพริกไทยอ่ะ มีแต่พริกเออปลา
ไปคั่วไปคั่วไข่สุก
อ่า นะโอ้โห
คั่วไข่สุก
ดูท่าแล้ววันนี้เนี่ย ถ้าขี้ไม่ไหลก็ท้องอืดแล้ววะ
อ้าวโถ บอกแล้วกินน้อยเป็นยาระบาย
อย่าไปเนี่ย อย่าบังแสงอย่าบังแสงเออ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
เออ กินน้อย เป็นระบายครับกินเยอะเป็นยาถ่ายจับไปตัวนี้เลยไหมเนี่ยเออไอตัวนี้ลงเนี่ยเนื้อพอไหมเนี่ย
ไฟหน่อย
ถ้าไม่พอไอตัวนี้เลยนี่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  ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนสองตัวนี่นี่เห็นตัวหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่าสุมไฟนะครับ
เดี๋ยว
สุมไฟในกองฟืนเอ้ยไม่ใช่สุมฟืนในกองไฟ
จะปรับ ปรับไฟหน่อยปรับไฟหน่อย
เอาลีรถมีการลดการลีได้ด้วย
เออ ปรับไฟหน่อยเป็นระบบแมนนวล
ลบเมนนวล อ่า
ขยี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก้นไหม้
อ่าขยี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไหม้ใช่ไหมครับเดี๋ยวไข่ไหม้
อ่า นี่แหละข้าวห่อไข่ที่คนลาวเขาถามหา
ฮะ จริงเหรอ โอ้ผมว่าไอ้สองตัวนี้ไม่รอดแน่วันนี้
ฮะ
ไอ้สองตัวนี้ไม่รอดแน่วันนี้
ใส่สักตัวไหมล่ะ
อ่านั่นแหละสิ ผมว่ากำลังดีเลย อ่า
แซะแซะแซะ
อ่าแซะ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 
แซะเข้าไป แซะ
อ่าพอไปพอไป
อีกอีกด้านหนึ่งเออ
เออ
จะไหม้เดี๋ยวก้นมันจะไหม้
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห
ก้นจะไหม้
ฮะ ก้นหม้อหรือก้นพี่
อ่า นั่นแหละก้นผมเนี่ยแหละชักร้อนแล้ว
<laughs> ร้อนแล้วใช่ไหม นั่นแหละอ่าข้าวลงข้าวลงมันจะได้เป็นสี โอ้โห เนี่ย จ้าจ้า
เป็นไงข้าวผัดเอิอปา
ข้าวผัดเออปลาเออแป๊กกับเออบอลผัด อืม มันทำไมอร่อยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ววันนี้
โอ้
โอ้ กินน้อยเป็นไรนะ
กินน้อยเป็นยาระบาย
อ่ากินมากครับ
เป็นยาถ่าย
อืม
ถ้าไม่กินเลย
<laughs> เป็นไงครับหิวตาย
ฮะ
<laughs> เลือกเอา
เดี๋ยวก็จับจับไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก้น
<laughs> เลือกเอาใช่ไหม
จับไว้
อ่าจับไว้จับไว้ จับไว้เออมันต้องเคาะเคาะมีเสียงหน่อย
เออ
แม่เห็นไหมเชฟเขาทำอ่ะ โอ้โห นั่นคืออะไรพี่น่ะ ฮะ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลเหรอ
แต่ต้อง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 แซะแซะพื้นเยอะเดี๋ยวจะไหม้ก้น
ชัวชัวนะ อืม เดี๋ยวจะไม่ข้นนะครับ ต้องแซะเยอะๆพี่เขาบอกโอ้โห โอ้โหนี่ เคาะเคาะเคาะ นี่เขย่าเขย่าขยุมขยุม อืมหืม นะเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการคั่ว คั่วไข่เออมันคั่วเขา บ้านคนเอิญคั่วเขาได้เด้อมันเขาคั่วได้คั่วเขา ถ้าเขาคั่วมันอีกแบบนึง อันนี้คั่วเขาใส่ไข่ใส่หมู
ขัวเข้าไป
เจ้า เจ้าก็เว้าบอกว่าหมูป่า หมูอยู่บ้านแท้ๆนี่แหละ
แม่
อ่า อันนั้นแหละ อืมฮึ อืมฮึ
แม่ขาดพริกไทย
อืม ฮะ เอาพริกเอิอปาไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> พริกไทยมีมีพริกเอิอปา นั่นแหละ โอ้มีขนมคันนอ อ่า
นิดหน่อยนิดหน่อย
ตายตายตาย นี่ นะ โอ้โหนี่มีบ้องด้วยเนี่ย เนี่ย มีบ้องข้างๆเลยเนี่ยบ้องข้างๆเตา นะ ปึ๊บมาก็เป็นเตาเลย
คั่วไป
อ่า อ่ะชิมชิมเป็นยังไง แซ่บบ่ หืม
เค็ม
เค็ม
เนื้อหกเหรอ เทศเกลือเทศ
แล้วใส่เอาเทเอาเทเอาก็เค็มแล้วเนาะโอ้ยเจ้าก็ดี
คั่วไปคั่วไป
อ่าทุกคนเดี๋ยวจังหน่อย มากิน ข้าวผัดคือว่า ขัวเขา อืม ฝีมือของเออปลาเออแปะ เนี่ยเพิ่มเขามันจังบ่เข้ม
ระวังหกระวังหกระวังหก
อืมนั่น โอ้ไอหมาสองตัวมันก็ถ่ากินอยู่ได้ขนาด นี่ อ่ะจะน้อยมากินกันได้ทุกคนเด้อมาซิมกัน นี่ เอ้าไปทางใดถ่ากินข้าวข้าวผัดน้ำกันได้ เออ ถ่ากินข้าวผัดน้ำกันก่อน โอ้ยเนาะ นี่ คั่วไปใช่ไหม
โอ้เชฟกระทะเหล็ก
ใช่เหรอไม่ใช่เทปกระทะไหมเหรอ
อืม ต้องดูนะ
อ่ะตักมาตักมาจะให้ชิมอ่ะตักมา
อย่าบอก อ่ะแล้วตักเข้ามา
อ่ะตักมาเออแปะ
นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหอย่าให้กินเยอะอย่าให้กินเย้อะของอร่อย
นั่นแหละ โอ ย มันจะได้รู้ไง มันจะได้รู้ไง
โอ้โหควันขุยกิน
โอ้โห
จากเตาฟืน กินเตาฟืนเป่าทำไมต้องกินร้อน
ใช่ไหม ฮะ ปากก็พองอะดิ
ๆอืม เอาความจริง อย่าเอาใจ
แต่ว่าก่อนจะตอบนึกถึงมื้อต่อไปก่อนใช่ไหม <laughs> ตอบดีได้กินตอบไม่ดีมื้อต่อไปอดใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเมื่อต่อไปก็กินดีกว่ากินดินน่ะ
อือหือ อ้าว
เออไปไปเบาเบาเบา
นั่นนั่น แซ่บแซ่บแซ่บ
เบา เบา
ใช่ปะ
แซ่บแท้แซ่บว่า
อ่า
อืม โอ้ ผักแล้วบอกว่าหมูป่า
อืม
กุนเชียงล้วนๆโอ้โห
โด
ตายเลย
ใส่ข้าวไปจืดเหรอ จืดป่ะ
ไม่อร่อย
น้ำปลาหน่อยไหม
นะ
น้ำปลาหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปข้างนอกก็ได้น้ำปลา
อืม
อืม
ถ้าใครต้องการรสนะก็เพิ่มเอาเนาะอืม
อ่ะ
ไปยก
มา
ไหนอ่ะ
อืม แซ่บๆเด้อทุกคน
ก็
เดี๋ยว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 
อืม
ไข่ที่เหลือทอด
ครับครับ
กินข้าวด้วยกันครับ
ไปเลยไหม
อืม
ไข่ที่เหลือทอดไปเลยไหม ทอดไป
ทางโน้นเซลฟี่กันทางนี้อิ่มแล้วอ่ะ
แล้วใส่อะไรอ่ะใส่นี่ใส่นี่
ฮะ
ยกมาเลย
วางบนกระทะเลย
อืม ตักนะครับไม่ดิหาในลองดิ
ครับครับ
ภาพนิ่งเลยโอ้โหน่ากินมาก
อืม นั่นแหละ เออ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 ไอตัวนั้นเข้า อืม อ่าทุกคน
เดี๋ยววะ
นี่
ตักเลย
ข้าวคั่ว อ่ะตัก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 
ตัก
โอ้โห
ตุ๊ดโอ้โหแห้งแห้งเลย
ดูหน้าตาไม่น่าทำกับข้าวเป็นเลยนะเนี่ย
แหม
เออ
เชฟกระทะหลุด
อือหือ เออเอาหลุด น่า หาขออีก ขอ <coughs> อีกถ้วยหนึ่ง เมื่อกี้ยังไม่สะใจ อ่า นั่นแหละ เออ
มาให้ผู้ใหญ่เลยกินด้วยกันครับ
อืม อืมอันนี้ผู้ใหญ่โจของผู้ใหญ่โจตัวนี้เนี่ยอืม ของผู้ใหญ่โจ อ่าส่งไปส่งไป เออ
ทัพพีเดียวพอ
นะทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนั่นนี่เด้อ
ข้าวผัด
อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านอีกเผ่าหนึ่งเผ่าบอน อันนั้นเผ่าแปะ อืมอันนี้เผ่าเปิ้ล อืม มามามา
ใหญ่
อ่าทุกคนขออนุญาตเลือกเหมือนเด้อกินข้าวแซ่บๆตอนเช้าสะก่อน เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ขอแซ่บๆจากบาทเบิ่งก่อนดู นะ
ลุย
ขอแซ่บๆจากบาทก่อน
ข้าวผัดเออปาก
<coughs> ข้าว ข้าวผัดเออแปะ อืมข้าวผัดเออแปะ กับเออบอล นะครับเพื่อนๆ อือหือ อืม สุดติ่งกระดิ่งแมว ไม่พูดไม่จ้า
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเอง อันนี้เหมือนกันก้มหน้าก้มตา เออ ว่าจะได้ชิมฝีมือไม่อีกแล้ว
อืมกินกับผัก
โดนพ่อครัวหัวตัวเอ้ยหัวปลา นั่นแซ่บแซ่บบ่
เนื้อผักสดๆ
น่ะนะผู้ใหญ่ เมื่อนี้กินข้าวอยู่บ้านเออป่าบ้านผู้ใหญ่บ้านเออป่าเด้อเฮ้ยบ่แม่นบ้านในบ้านเออป่า มันบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านนายบ้านเออป่าเด้อเพื่อทุกคน อ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนบัดนี้ แซ่บๆก่อนเด้อ